สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ <laughs> ยายจ่อยพาชมทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเนาะ ท้องทุ่งนายายจ่อยเนาะ วันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะคะเนาะ ยายจ่อยพาเที่ยวชมทุ่งนะคะเนาะ ป่าข้าวของยายจ่อยนี่แหละ รอบทิศทางนี้เลยเนาะ ก็ป่าข้าวสวยๆงามๆเนาะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปชมกันเนาะ นี่แหละค่ะ ป่าข้าวของยายจ่อยเนาะ เป็นยังไงบ้าง ภาพชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน แสง <laughs> มันจัดแจ้เนาะ ยายจ่อยก็เลยเนาะ จะพาพี่น้องเดินดูข้าว ยายจ่อยต้องมาเลาะทุกวันนะคะ ยายจ่อยพาเลาะเนาะ เลาะป่าข้าวยายจ่อยนี่แหละ นี่แหละค่ะเนาะ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ 43 นะคะ ข้าวหอมเนาะ แต่ไม่ใช่หอมมะลินะคะ นี่เนาะ หว่านหนาค่ะ อันนี้นาหว่านนะคะ ไม่ใช่นาดำ ยายจ่อยหว่าน แต่ว่ารอบหน้านี้จะดำ เพราะว่ายายจ่อยก็ซื้อรถดำนามาแล้วเนาะ เป็นของตัวเองนะคะ ก็อุ๊ย สะดุด นี่ ก็จะกระดุบกระดับสักนิดหน่อยเนาะพี่น้อง นี่เลย เป็นอย่างไรบ้าง นี่ปัญหาของชาวนาทั้งหลาย นี่ก็คือข้าว ข้าวเหมือนกันแต่เป็นข้าวดีดนะพี่น้อง เนี่ยคือปัญหาของข้าว แต่พอเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะร่วงแล้วล่ะพี่น้อง แต่แปลงนี้ไม่เยอะนะ แปลงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็มีนะ นู่นขี้หญ้าส่องไสว <laughs> นี่เลย ตอนที่ก่อนยายจ่อยจะไปสวิตเนาะ ยายจ่อยก็ทำหว่านไว้อะ หว่านแล้วก็ให้หลานนะ ให้หลานดูแลไว้เนาะ ก็ได้ผลประมาณนี้แหละ แต่ต้องมาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ตันนะคะ แปลงนี้แปลง 20 ไร่ วันนี้ก็ให้หลานมาตั้งเครื่องสูบน้ำ ปั๊มน้ำใส่ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่น้ำแล้วเดี๋ยวข้าวเรามันจะกระเส่าเนาะ ก็คือมันไม่เต็มเม็ดอะ เนี่ย ก็คือมันไม่เต็มเม็ดเนาะ ก็เราก็ต้องคอยดูแลนะ ก็คือการงานของเราก็ต้องคอยดูแลประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากหรอก เพียงแต่ว่าเราต้องใส่ใจเนาะ ทำนา ทำการเกษตรอะ ก็คือเราต้องใส่ใจคอยสำรวจตรวจตาว่ามีเพลี้ย มีแมลงรบกวนหรือไม่นะ นาหว่านก็จะประมาณนี้พี่น้อง ก็จะมีหญ้าขึ้นรกๆหน่อย แต่ถ้าเป็นนาดำอ่ะก็จะเรียบนะคะ จะเรียบแบบเสมอสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะยังมีเอาวัชพืชเนี่ยดูดิพี่น้องนี่ อันนี้คือปัญหาเลย เจอแล้วต้องเอาออกเนี่ย ข้าวมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันจะร่วง มันจะร่วงอยู่ในนาเรา แล้วมันก็จะขึ้นมา คราวนี้มันก็จะเยอะ เยอะแล้วก็ทำให้ข้าวของเรานะ นู่นน่ะ นู่น นู่นอีกอันหนึ่ง มันจะทำให้ข้าวอะ ถ้ามันหนาเกินนะ ถ้ามันหนาเกิน มันจะทำให้ข้าวเราอะ มันไม่ได้ผลผลิตนะ มันไม่ได้ผลผลิตที่ดีเนาะ เราก็ต้องคอยตัดนะ บางทียายจ่อยจะจ้างเขาตัดนะ จ้างเขาเก็บออก เนี่ย แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบให้ชาวบ้านเขามีรายได้ได้ด้วยนะ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย เราต้องถอนออก คือทิ้งเลย ถ้าถามว่ามันกินไม่ได้หรอ มันก็กินได้แหละ เพียงแต่ว่ามันเวลาเราจะเกี่ยวอ่ะ พอเขาสุกเหลืองหน่อยนึงอ่ะ เขาก็ร่วงหมดแล้ว คือไม่ได้เหลือแต่แส้มันเนาะ นี่ วันนี้ยายจ่อยพาชมทุ่งนะคะ พี่น้องค่ะ กับป่าข้าวของยายจ่อยแหละ อันนี้ก็ลุ้นนะ ลุ้นว่าจะได้สักกี่ถังต่อไร่นะ เห็นมีคนบอกว่าก็น่าจะได้สัก 80-90 ถังต่อไร่ แต่คงไม่เต็ม 1 ตัน เพราะว่าข้าวพันธุ์นี้มันออกจะแนวรวงมันอะตะแงะ ตะแงะ เขาเรียกว่าตะแงะอะเนาะ เนี่ย รวงเนี่ย มันห่างเนาะ มันห่าง มันไม่ถี่ มันจะมีข้าวบางพันธุ์นะ ที่ว่าตะแงะมันจะถี่แบบรวงมันก็จะเป็นพั่วเลย แต่อันนี้เขาไม่เป็นพั่วนะ แต่ก็ถือว่าดีแหละนะ ถือว่าดี เพราะว่ายายจ่อยหว่านหนา อันนี้หว่านไร่ละ 4 ถังเลย เปลืองข้าวปลูกหน่อย แต่ก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น นี่ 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 ดูนะ นี่ นี่ สังเกตดู อันนี้คือข้าวดีดใช่ไหม เนี่ย พอมันนั่นหน่อยปุ๊บเนี่ย มันก็จะ เม็ดมันจะร่วง แล้วมันก็จะเหลือแต่ต้นแบบนี้เลย มันจะเหลือแต่อันนี้ คือเม็ดมันร่วงไปหมดแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละคือปัญหาของข้าวดีด ก็เรียกว่าข้าวดีด ข้าวนก อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ ยายจ่อยก็จะมาเลาะทุกเช้านะคะ เลาะทุกเช้า ยังมีอีกแปลงหนึ่งที่ยายจ่อยยังไม่ได้แวะเลาะ แต่ยายจ่อยมาแปลงนี้ก่อน เพราะว่าหลานมาตั้งเครื่องดึงน้ำไว้ให้ ยายจ่อยก็ต้องมาเฝ้านะคะ มาเฝ้า นี่ ถอนออก ต้องถอนมันออก อุ้ย เจอปุ๊บก็ต้องถอน อันไหนมือเอื้อมถึงได้ก็เก็บเนาะ ก็เก็บ เนี่ย เราก็เดินไปดูไปประมาณนี้ สำหรับยายจ่อยแล้วการทำนาของยายจ่อยไม่ยุ่งยากไม่มากเรื่อง <laughs> ทุกอย่างจ้างเขาอย่างเดียว <laughs> นั้นถอนขึ้นมา จ้างเขาอย่างเดียวเนาะ ยายจ่อยก็รอเก็บผลผลิตเนี่ยอันนี้เริ่มแก่เริ่มเหลืองเดี๋ยวก็ร่วงแล้วพี่น้องเอ๋ย แต่ก็ปล่อยมันเผื่อเราได้ไงเผื่อเราได้ <laughs> เผื่อเราได้ไงเผื่อมันยังอยู่ให้เราเราก็เอาไปขายเลยอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตยายจ่อยตื่นเช้ามายายจ่อยก็จะมาเลาะนะคะพาพี่น้องมาเลาะด้วยเนาะมารับชมรับฟัง กับการที่ยายจ่อย ทำนาพี่น้องอย่าเบื่อหน่ายกันก่อนนะคะเนาะกับวิถีชีวิตบ้านๆของยายจ่อย กับการทำนาทำเกษตรทำ อะไรของยายจ่อยสารพัดที่จะทำ นะคะเนาะ นี่แหละค่ะ เป็นอะไรที่ ความสุขอย่างหนึ่งเนาะความสุขอย่างหนึ่งของยายจ่อยแหละ เพราะว่า อยู่กับธรรมชาติ วิถีชีวิตบ้านๆ ไม่มีอะไรอันนี้ก็ข้าวดีดนะพี่น้องนี่ เอาออก เอาออกเพราะว่าอันนี้คือ เม็ดมันสีน้ำตาลเห็นได้ชัดเลยนะก็คือเอาออกเลยดีกว่าเพราะว่ามันจะขึ้นที่นาเราเนาะเนี่ยโดเดโดเดโดเดเนี่ยก็คือข้าวที่เราไม่ต้องการเลยอะถ้าเราจะขายข้าวพันธุ์เขาอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหา ก็คือเขาไม่เอาถ้าขายข้าวพันธุ์นะถ้าขายข้าวพันธุ์ราคามันก็จะดีขึ้นอีกนิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้เห็น พี่น้องที่เอาไปขายเนาะได้แค่ราคา 6,000 กว่าๆก็น่าเหนื่อยใจเลยแหละเพราะการลงทุนมันสูงเนาะ พี่น้องการลงทุนมันสูง แต่ผลผลิตมันก็พอได้แต่ราคามันไม่เอื้อ ชาวนาเราก็เลย ยากนิดนึงแต่สำหรับยายจ่อยแล้วพอมีทุนไงยายจ่อยก็เลยไม่เดือดร้อนแต่คนที่เขาไม่มีทุนเนาะเขาก็จะเดือดร้อนสักนิดหนึ่งนะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้องค่ะยายจ่อยพาชมทุ่ง ก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ ที่เข้ามารับชมนะคะกับคลิปของยายจ่อยเนาะเดี๋ยวยายจ่อยจะพา ชมทุ่งไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ การงานของยายจ่อยในแต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ ยายจ่อยก็จะเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังได้ชมกันนะว่ายายจ่อยเนี่ย ทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนาะในแต่ละมื้อแต่ละเดย์แต่จริงๆมันหลายกิจกรรมแต่ว่ายายจ่อยไม่ค่อยได้ลงนะ <laughs> จะมีก็ป่าข้าวของยายจ่อยนี่แหละนะพี่น้องค่ะโอเคเนาะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะเนาะบ๊ายบายค่ะ